บา นี้ ใน ตอนนี้พ่อ แม่เอ๋ยก่อนสิไก่ นอกันนี้กะบ่มีนออย่างแล้วสิเทียมพรดอกซ้อนส่งอานิสงส์นอส่วนนี้ไปสิแม่นสองทาง ให้แก่ดวงวิญญาณคุณพ่อบุญจันทร์คุ้มสุขคอยนี่แล้วมาเอาบุญไปจ้าง ย่างขึ้นเมืองถึงสวรรค์เอาไปฟันนรกให้มุนพี ทาลายมา พ่อบุญจันทร์เอ้ยมาเอาบุญไปจ้างโยมพี่บานท่านผู้ใหญ่ จ้างให้เพิ่นพาไป เมืองวิมานผ่านฝ่าไปคอยถ้าอยู่สวรรค์ แล้วละว่า พ่อ บุญจันทร์คุ้มสู่มาสาเด้อให้เจ้าขี้สร้างมามารับเอากองบุญพ่อเอ๋ยมาเอาไปเป็นทุนดอกสูงหนุนไปเมืองฟ้า พ่อ ได้ตายโน ไอนา พ่อบุญจันทร์เอ๋ย มือต่อไป วันสิมา ไฟ สิเผาจุดที่ บัดนี้โน มีตั้งแต่อาทิเหลือแต่หู ไทยเจ้าพ่อ ให้มวนลูกเต่าหลานหน่อยได้ลำเย็น พ่อเอ๋ยพ่อบาดบ้านเพื่อนไปให้กะยังกูว่าเต่ามา เดโน บาดบ้านเพื่อนไปนากะยังกูดอกเต่าโคง บาดว่าพ่อบุญจันทร์คุ้มสู่ตายจากเมียบุญธรรมพมลูกเต้า เจ้าสิอยู่ขันใส่โล พ่อบุญจันทร์เอ้ยคิดฮอดเด็กคอยมือดันมือนี้แม่นคอยแล้ว กับเบาได้ ลูกชายลูกสาวเจ้า น้ำไหลล่วงจากดวงตา พ่อบุญจันทร์ แต่งผ้าเบนได้ย่อมา เพื่อบูชา พระคุณ เจ้า มาสาเดอ ให้พ่อมา กินข้าวในภาคเบนเม บุญทานพร้อมลูกเต้าได้ตุกเตียงพ่อบุญจันทร์เอ้ยมีทางแกงโน อมาต้มของหวานสมดอกสูตรนี้ แล้วละว่ามา เด้อ โอ้ย โอ้ พ่อบุญจันทร์เอ้ยมาสาด ให้พ่อมา นอกินข้าวในผ้าเบนลูกหลานเจ้าได้ตกเต็ง ละมีทางเกียงโน อมาต้มของหวานสมดอกสูตรนี้ แล้วละว่ามาสา เด้อ พ่อบุญจันทร์คุ้มสุขเอ้ย ฐานพ่ออยู่ภาคพื้นให้พ่อป่วยขึ้นกลับอย่าได้ไปลา ลับที่บุญอยู่ทางนี้ ธรณี อยู่ทางใต้ ไขประตูเปิดปองทรงเอาดวงวิญญาณพ่อบุญจันทร์คุ้มสุขคอยนี้ให้ลาวฟ้าวว่าเท้ามา ละเลี้ยวละว่า มาสา เด้อ พ่อ บุญจันทร์คุ้มสุขเอ้ยขานเดือนมืดให้เจ้าขี่มาซ้ำดอกมาเดือขันเดือนดำให้เจ้าขี่มาพายกายนำนูนเจ้าไปไป โอ้ยเดโนขันแม่นมาเตที่ไตอย่าค้าพื้นแผ่นดินเมื่อนี้ญาติพี่น้องลูกหลานข่าวมาหมดญาติกาบงบานในเล่าขานเพียงพอม ละ มาสาเด้อมาตามเสียงนอของของที่จะลองเชิญขวัญเจ้าอื่นอาดวงวิญญาณพ่อบุญจันทร์ของตีทรง พ่อเอ๋ยพ่อเสียงพ้องดังโมงโมงหากได้ยินดอดแล้วนั่นวิญญาณเจ้าให้ตาวมา นะ อันกุศลผลบุญที่ส่งให้ มารับไปเถิดนะพ่ออย่ารอช้า องค์พระอินทิภาราให้นำพายาติกาวงวานลูกหลาน โค สาธุเด้อ พ่อบุญจันทร์คุ้มสุขเอ้ยถ้าหากมี นอชาติหน้าอนาคตชาติใหม่ พ่อบุญจันทร์เอ้ยให้ได้มาโนโพพอยมารวมห่วมสกุลสำราชาตินั้นก็ได้ห่วมสกุลโกพยากรรมได้ย่อยกเอาพอไป ขันไก่ เลว ขอให้มีญาณแก้วมารับเอาดวงวิญญาณให้นำส่วนดอกน้ำสูงขึ้นละสวรรค์ทองไปยุงยุง ยุงยุงยุงคนละเด้อทานเออ เออ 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 โอ้ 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 ยอย่ามี เศร้า ว่าก้าวมองใส่ ห้องโอ้ โอ้ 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 เอ็นโอ